สวัสดีครับแท็กซี่ไทย ออนทัวร์นะครับวันนี้แท็กซี่ไทยเนี่ยมารับผู้โดยสารที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ไปส่งที่นครปฐมนะครับ ผู้โดยสารติดต่อมาเมื่อคืนนะครับเกือบช่วง6 ทุ่มนะครับไลน์มานะครับผมไม่ได้อ่านนะครับผมหลับนะครับเมื่อคืนผมก็ได้ถามไปนะครับมาสอบถามราคานะครับ เที่ยวนี้นะครับไป อำเภอเมืองนะครับจังหวัดนครปฐมนะท่านนะนัดผู้โดยสารอยู่ชั้นบนนะครับเพราะว่าชั้นล่างเนี่ยเราลงไม่ได้เพราะว่าชั้นล่างเนี่ยมันจะเป็น สติกเกอร์นะครับของแท็กซี่ดอนเมืองนะครับซึ่งแท็กซี่ไทยเนี่ยมันไม่ใช่สมาชิกนะครับผมก็เลยให้ผู้โดยสารในนัดผู้โดยสารนะครับ ให้มารอที่ ประตูชั้นบนนะครับ ไปครับ สวัสดีครับโชคดีครับ เดินไปแล้วนะครับส่งน้องเขาคือประมาณว่าจะเอาของมาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไม่รู้น้องเขาจะให้ไปส่งที่ไหนต่อนะครับต้องดูก่อนนะครับ